สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้สภามาเฮ็ดลาบหมูค่ะ พี่น้องเป็นลาบหมูง่ายๆบ้านๆแบบหนูคือเก่านะคะ พี่น้องค่ะผักก็จะมีหอมแขกนะคะมื้อนี้หนูเอาเป็นหอมแขกพริกซอยค่ะ พี่น้องแล้วก็เอ่อเครื่องปรุงลาบค่ะผักชีฝรั่งสะระแหน่แล้วก็ต้นหอมนะคะ พี่น้อง ใส่ลงไปบักนาวค่ะ พี่น้องอันนี้คือหนูกำลังร่วนหมูค่ะ หมูนะคะพี่น้องหนูก็จะร่วนให้มันสุกนะคะ แต่ว่าบ่ให้สุกแข็งนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ รวนไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าหมูนี่เขาจะกินดิบกะก็บ่แม่นว่าบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องก็ได้อยู่ผู้บางคนเพิ่นก็กินเนาะค่ะ แต่ว่าหนูบ่มักแบบดิบๆค่ะ ก็จะเอาแบบสุกหน่อยค่ะบ่แม่นว่าสุกพอสะดุ้งไฟค่ะ แล้วหนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวด้วยจ้ะผู้ใดมีชูรสมีหยังอยู่ก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่หนูก็จะใส่ทั้งชูรสทั้งผงปรุงรสนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวจ้ะ เติมน้ำลงอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ร่วนไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าหมูเฮาสิสุกค่ะ นี่ค่ะ ร่วนไปเรื่อยๆนะคะ ของหนูลาบหมูจะบ่มีเครื่องในเลยค่ะพี่น้องจะบ่มีหนังบ่มีเครื่องในค่ะ เป็นเนื้อหมูล้วนๆค่ะซื้อแบบที่เขาบดแล้วเรียบร้อยมากค่ะพี่น้อง สะดวกสบายค่ะ เอาละค่ะหนูก็จะเอาซุปประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องกับปิดไฟแล้วพึ่งไว้ให้หายร้อนจักสิบนาทีค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากพึ่งไว้ให้หายร้อนค่ะที่นี่หนูก็จะเริ่มทำการปรุงค่ะก่อนอื่นใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะข้าวคั่วเต็มกระปุกเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายด้วยค่ะ ด้วยพริกป่นเต็มกระปุกเหมือนเดิม คั่วใหม่ๆค่ะ ตามด้วยน้ำปลา กะเอาเลยเด้อค่ะพี่น้องมักจังไดกะเอาเลยค่ะ ตามด้วยชูรส ความแสบความนัว ใส่หลายแสบหลาย ตามด้วยบักนาวค่ะ ผู้ใดมักเปรี้ยวๆก็ใส่หลายๆค่ะ บีบลงไปหนูใส่หน่วยหนึ่งค่ะพี่น้องใส่มะนาวหนึ่งลูก ใส่ไปหนึ่งลูกค่ะ คนค่ะทีนี้ อืมพี่น้องอยากให้ได้กินเด้ค่ะหอมหวนหวน ผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้ใส่บักพริกลงได้อีกเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าพวกหนูกินกันหลายคนเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็บ่กินเผ็ดเนาะค่ะก็เลยใส่แบบว่าผู้ใดมักเผ็ดก็กัดบักพริกโดดเอาค่ะ แป๊บนึงค่ะหนูไปหาช้อนมาซิมก่อนค่ะ ใส่เปรี้ยวอีกหน่อยนึง ผู้ใดบ่กินหมูแบบ คือหนูคือหนูนี่เลยค่ะพี่น้อง ก็จะเฮ็ดสุกแห้งค่ะมันสิแย่นะคะใส่น้ำปลาจักหน่อยค่ะพี่น้อง โอเคเผ็ดเลยเด้อค่ะ ทีนี้หนูก็จะใส่ผักลงไป พริกใส่ก่อนเลย หอมแดง ผักที่เราซอยไว้ อืมหอมหวนๆข้าวเหนียวมากค่ะพายกะติกข้าวเหนียวมากพี่น้อง มากินลาบด้วยกัน เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องในหนูประจัดใส่ถ้วยใส่ซ้ำให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะลาบหมูค่ะพี่น้องกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะลาบหมูวิธีทำก็ง่ายๆสไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้อง ทุกเมนูที่เป็นลาบเป็นก้อยนะคะพี่น้องหนูจะชอบใส่บักพริกซอยลงไปนำเพราะว่าอยู่นี่หมู่กินกันหลายคนเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิบ่กินเผ็ดแน่บ่กินอีหยังแน่สินะคะหนูก็เลยเลือกที่จะซอยใส่ค่ะ เพื่อหนูมักเผ็ดๆหนูก็สิตักกินได้หรือว่าบักพริกหน่วยก็มีเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะการปรุงลาบก็ง่ายๆทุกคนก็เฮ็ดได้เนาะค่ะพี่น้องหนูก็จะมักเปรี้ยวเค็มนิดๆเนาะค่ะนัวหน่อยๆค่ะ หนูเฮ็ดลาบไทยเนาะค่ะพี่น้องลาบให้เจ้านายหนูสิใส่น้ำตาลเลยค่ะเพิ่นจะมักเปรี้ยวๆหวานๆนะคะพี่น้องพี่น้องเป็นคือกันบ่เพิ่นเจ้านายเพิ่นกินจังซั่นเนาะค่ะแต่สำหรับของหนูนี่กินแบบสไตล์อีสานเลยค่ะพี่น้องส่วนผักเนาะค่ะก็จะมีผักกาดขาวค่ะ ใบหัวเสือค่ะพี่น้องหอมๆค่ะแล้วก็ กระเทียมค่ะแล้วก็ยอดกระถินดอกแคสองสามดอกค่ะแล้วก็พริกโดดค่ะพี่น้องเอามาหักกับลาบกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะใหม่ๆหนึ่งใหม่ๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอย่างเดียวค่ะกินง่ายๆนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะเขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมพานด้วยกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะมีคลิปกินบ้างเฮ็ดอาหารบ้างนะคะพี่น้องหรือคลิปที่ไปหามันอยู่บ้านอยู่ซ่องก็จะมีคลิปบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเนาะค่ะ ก็จะมีอันหยังสลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะพี่น้องก็สิบ่แม่นอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่ากับข้าวเฮาก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังหมุนเวียนกันไปก็ สิเฮ็ดเก่าๆซ้ำซากพี่น้องก็สิรำคาญก็สิเบื่อนะคะพี่น้องก็สิมีกินแน่ มีคลิปไปหันไปนี่แน่ถ้ามีโอกาสนะคะพี่น้องจะเอามาลงให้เบิ่งค่ะเอาละค่ะมาค่ะพี่น้องมากินข้าวด้วยกันแซ่บๆค่ะลาบหมูค่ะ